ครับผมสวัสดีครับ พบกับชาแนลบ้านๆคือเก่าครับคลิปนี้ เอาจากคลิปครับคลิปนี้ <laughs> ห่างหายไปโดนแล้วเดี๋ยวสิลืมการตัดต่อนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้พามาเฮ็ดแกงผักขี้เหล็กนะครับแกงผักขี้เหล็กแบบอีสานนะครับ ใส่น้ำปลาร้านี่แหละนะครับ บ่ได้กินโดนแล้วลองมึงกัน มันสิแซ่บบ่ น้ำใบยานางครับ ซื้อมา เมื่อคืนแหละ ผักขี้เหล็ก ซื้อมา3ก้อนครับ ถุงละ3ก้อน30 บาทน่าจะนั่นแหละถือถุงเอ้ยถือก้อนละ10 บาทนะครับ เครื่อง บักพริกใบมะกรูดตะไคร้ครับแล้วก็ ไอ้บักพริกที่ตำไว้นะครับ พริกกระเทียมแล้วก็หอมแดง หนังงัวบ่มีครับหาซื้อเมื่อคืนนี้ ได้หมูสามชั้นนะครับ กับ ต้นหอม ใบแมงลัก นะครับเริ่มเฮ็ดกันเลย 8-9 โมงแล้วดิ น้ำใบยานางครับ ใส่เครื่องเลยครับ หมู ปรุงรสครับ น้ำปลาร้า พอก่อนมันจะเค็ม น้ำปลา ติดเตาครับ งั้นติดเตาไปติดกระทะ หอมแดงใส่เลยครับ บักพริก ครับผมนี่ก็ต้มมาได้โดนเติบแล้วนะครับกะว่า พวกตะไคร้ใบมะกรูดมันคายเครื่องออกมาไปแล้วนะครับเขาก็ชิมได้เลยหมูสุกแล้วครับหมูเพราะว่าผม ต้มแล้วต้มสุกแล้วเรามาหั่นใส่นะครับ เดี๋ยวชิมปรุงรสอีกทีหนึ่งครับ หยอดปลาร้าหน่อยนึงครับ พอแล้ว ผงชูรสครับ ใส่หลายแซ่บหลาย ต้นหอม กับใบแมงลักครับ ใส่เลย พอแล้วครับปิดไฟแล้ว เรียบร้อยครับแกงผักขี้เหล็กไปครับกินข้าวนำกันมาเลย ครับผมก็เรียบร้อยครับสำหรับแกงผักขี้เหล็ก ใส่ ไอ้หมูสามชั้นนะครับ หาหนังงัวบ่พอเบิด ผักคาก็บ่ได้ใส่นะครับ บ่มีหาซื้อบ่มี นะครับกินข้าวนำกันบัดนี้ บ่ได้กินโดนแล้วแกงผักขี้เหล็กเนี่ย หมูสามชั้นชิ้นใหญ่ๆครับ ได้อยู่ครับได้อยู่ เพิ่งเคยเฮ็ดใส่ หมูสามชั้นเทื่อแรกนะครับ ปกติก็ใส่หนังวัว มันดี เดี๋ยวเฮ็ดคลิปนี้แล้วก็สิ ออกไปบ่อปลาครับ บ่ได้ไปตกปลาดอก เมื่อวานไปแล้วบ่ได้นะครับ มื้อนี้อ้ายเลยชวนไปอีก ว่ามีเหยื่อเด็ดว่าซั่นว่า เดี๋ยวสิไปลองเบิ่ง ไปส่องเบิ่งซื่อๆนะครับ ไปเบิ่งเพิ่นตก มื้ออื่นจั่งสิไป มื้ออื่นจั่งสิไปตกของแท้ ครับผม อิ่มละบาดเนี่ย <coughs> ทำเวลาจักหน่อยนะครับ แต่ละคลิปผมสิลดเวลาลงมาเรื่อยๆนะครับ เพื่อการอัปโหลดนะครับ จะได้เร็วๆ ผมอัพผ่านไอ้เน็ตมือถือนะครับ มันช้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ได้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ สำหรับแกงผักขี้เหล็กใส่หมูสามชั้นนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตาม ฝากกดติดตามให้นำแน่นะครับ กดติดตาม กดไลค์นะครับ ฝากไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ